พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์นะครับ ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับ การซื้อที่ดินในหมู่บ้านจัดสรรนะครับ แล้วเราไปซื้อที่ดินจากนอกโครงการนะครับเพื่อเราจะใช้ประโยชน์จากถนนของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยผลทางกฎหมายเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องราวนะครับก็ซื้อที่ดินนะครับจัดสรรพร้อมกับบ้านจากโครงการจัดสรรนะฮะต่อมาเนี่ยก็ซื้อที่ดินนอกโครงการจากบุคคลภายนอกนะครับ อันเป็นที่ดินนอกโครงการจัดสรรนะฮะและไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะนะครับ แต่มีอาณาเขตด้านหนึ่งเนี่ยอยู่ติดกับที่ดินโครงการที่เราซื้อจากโครงการนะฮะ และเราเนี่ยต้องการที่จะรื้อรั้วนะฮะด้านที่ติดกันออกนะครับแล้วกั้นรั้วใหม่ให้เป็นผืนเดียวกัน และถมที่ดินให้มีระดับเสมอกันนะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับไม่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากนะฮะ โดยหลักแล้วนะครับหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะต้องได้รับใบอนุญาตจัดสรรที่ดินตามกฎหมายนะครับ ซึ่งมีหลักเกณฑ์นะครับและผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการและได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับ ซึ่งแสดงว่านะครับโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย จะต้องมีการจัดทำแผนผังโครงการและวิธีการในการจัดสรรที่ดินนะครับเพื่อประโยชน์เกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมการคมนาคมการจราจร ความปลอดภัย การสาธารณูปโภคและการผังเมือง ฉะนั้นนะครับสิ่งก่อสร้างถนน หรือ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทำขึ้นเพื่อประโยชน์ในการจัดสรรที่ดินดังกล่าวนะครับ ย่อมถือเป็นทรัพย์สินที่นะครับผู้ที่ซื้อที่ดินจัดสรรทุกคนนะฮะสามารถทำประโยชน์ได้ร่วมกัน บุคคลใดนะฮะจะทำให้เสื่อมค่าทำให้ขาดประโยชน์ หรือผิดแผกไปจากที่ได้รับอนุญาตแล้วไม่ได้นะครับ มีตัวอย่างนะครับคำพิพากษาศาลฎีกานะครับก็คือว่าโจทก์ซื้อที่ดินจัดสรรเลขที่6516พร้อมบ้านจากโครงการของจำเลย ต่อมาเนี่ยโจทก์ได้ซื้อที่ดินโฉนดเลขที่911จากผู้มีชื่อ อันเป็นที่ดินนอกโครงการจัดสรรและไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ แต่มีอาณาเขตด้านหนึ่งติดอยู่กับที่ดินโฉนดเลขที่6515โจทก์ประสงค์จะรื้อรั้วด้านที่ติดออก แล้วกั้นรั้วใหม่ให้เป็นผืนเดียวกันและถมที่ดินให้มีระดับเสมอกัน แต่จำเลยห้ามมิให้โจทก์รื้อรั้วและใช้ทางเพื่อประโยชน์ของที่ดินโฉนดเลขที่911เห็นว่า รั้วและทางเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณูปโภคที่ผู้จัดสรรจัดให้มีขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ที่ดินจัดสรร ผู้ใดนะครับก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือก่อให้เพิ่มภาระผูกพันโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์รื้อรั้วและใช้ถนนหมู่บ้านเพื่อประโยชน์ของที่ดินโจทก์ที่อยู่นอกหมู่บ้านจัดสรรได้ นะครับ ก็เป็นตัวอย่างคำพิพากษาที่ชัดเจนนะครับ ทางผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ